ให้เลขก็เหรอ ไหนอะกิฟ อุ้ย นี่เหรอ งวดต่อไปเลยนี่ 1 กรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็นเลข มีเลข 3 ล่างเลข 7 ป่ะ เลข 7 7140 ใช่ไหม อ่ะ ให้ไว้เผื่อเป็นโชคเนาะ ตรงนู้นเป็นอะไรที่เราจะเดินไปเมื่อกี้ ไปเดินไปดูกันปะ
ข้างหลัง
อ๋อ สวัสดีครับ ไหนอะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปเข้าถ้ำที่ไหน นี่ถ้ำอะไร ถ้ำหลวงพ่อคงเหรอ นี่เหรอ ตรงนี้เหรอ
ใช่ ใช่ เป็นถ้ำโบราณหลวงพ่อคงครับผม
เนี่ย ในต้นโพนี่เหรอ
ใช่
ในต้นโพมีทางเข้าเหรอ
มี เขาทำทางเข้าไว้
จริงเหรอ ไปดิปะ
หนูนะวางได้เหรอเนี่ย เดี๋ยวออกหลวงพ่อคงสร้างไว้นะครับ ลงเจอเนี่ยตรงนี้เข้าอยู่นี่
มีหุ่นด้วยเหรอตรงเนี้ย
สวัสดีครับ
ลานไปดูไหมล่ะ
ไปสิ มีต้นมีต้นโพต้นไทร
เลยนะครับ ต้นกลาง
เอ๊ะ มีต้นกลางด้วย
ใช่
อันนี้เหมือนที่นู่นเลย
เหมือน
โบสถ์ปกโพที่นั่นเลย เออ
ใช่ เหมือนค่ายบางกุ้งเลย
มีเข้าได้ไหมตรงนั้นนะ ไปดิ ไป
เข้าได้ เข้าได้ ไป
ไปดิ
เข้าที่ เออ หนูก็นำไปเลย
ไป ไป
นี่เป็นถ้ำครับ ถ้ำหลวงพ่อคงเนาะ
ท้าย
ไม่ใช่รองเท้าหรอก
ระวังจะทะลุมิติไปนู่นนะ <laughs> เดี๋ยวทะลุมิติไปนะ ทวิภพหรือเปล่า ดูดีๆ นะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางกะพ้อมนะครับ ก็อันนี้จะเป็น เขาเรียกถ้ำของหลวงพ่อคงนะ เป็นการสร้างไว้ท่านผู้ชม ตั้งแต่สมัยอดีตนะครับ
ที่ออกมาก็จะเจอพระพุทธรูปที่มาไหว้พระ
ก็จะเป็นซุ้มอะไรบางอย่างใช่ปะ
นี่พี่ลองไหว้พระกันเลย ออกมาก็จะเป็น
ท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับ จะเป็นองค์สีดำทั้งหมดนะ
กลายเป็นวิหารปกโพนะ
ใช่ ก็จะคล้ายๆ กับที่นู่นเหมือนกันนะเนี่ย
คล้ายวัดบางกุ้งนะ
คือเราเนี่ยเหมือนกับมาถ่ายท่านผู้ชมให้ดู เพราะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลย
เคยเห็น ใช่
แต่จะมีบางที่ก็บางที่เขาก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ เราก็มาถ่ายท่านผู้ชมได้ดูที่นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวขอส่องให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ สวยมากเลยนะท่านผู้ชม และบอกว่าตรงนี้มีเลขนะท่านผู้ชม ผมจะบอก <laughs> อยู่ตรงใบหูของพระองค์ใหญ่องค์นี้มีเลขอยู่ท่านผู้ชมนะ สมัยก่อนนี้ไทยเคยเป็นชาวพม่ามาก่อนนะท่านผู้ชมไม่สามารถนั่งคุกเข่าได้นะเมื่ออดีตชาติไทยน่าจะเป็นพม่าเก่านะครับเพราะนั่งคุกเข่าไม่ได้
เป็นพระโบราณนะพี่โม
ใช่ใช่
โบราณ แล้วด้านหลังก็เป็น
น่าจะเป็นโบราณหมดแล้วมั้ง
ใช่อันนี้ก็เป็นก็วิหารที่หลวงพ่อคงเป็นคนสร้างไง แล้วกลายเป็นวิหารปกต้นไม้สี่อย่างนะปกโพไปแล้วตรงนี้
เออ
เรามากราบมาไหว้เนาะ ให้
โอ้ยท่านผู้ชมจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ
เป็นลาภนะ
จริงๆตรงนี้อาจจะโดนคุมไปหมดเลยนะตอนที่เป็นถ้ำเก่าใช่ป่ะเป็นคุมไปหมดเลย
ใช่ ใช่ หมดเลย
เฮ้ยมีเลขอยู่เนี่ย เดี๋ยวไหว้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวขอทำบุญก่อน สาธุ ไหว้นี้กันเด้อ
ฝากต้นไม้ไปออกทางก่อนจะได้เลขได้ฝาก
สาธุสาธุ วันนี้ก็ขอโชคขอลาภมาที่วัดบางกระพร้อมเนาะมาขอโชคให้กับผู้ชมทางบ้านและ FC ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศที่อยู่ที่หลายๆกลุ่มที่เราที่รับชมพวกเราอยู่เนาะขอให้ทุกคน ที่รับชมคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะแล้วก็ใครที่อยากมาเที่ยวชมอยากจะมาทำบุญที่วัดนี้ก็มาได้ท่านผู้ชมมีความพร้อมในการรับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะคนสถานที่ของวัดกว้างขวางใหญ่โตนะครับแล้วก็เหมาะแก่การมาขอโชคขอลาภด้วยขอให้ผู้ชม FC ต่างๆที่รับชมเราอยู่ทางบ้านขอให้ทุกคนรับโชคเด้อสาธุ สาธุสาธุ ท่านผู้ชม
ตั้งต้นโพ
เดี๋ยวเราไปขอโชคกันนะครับกับรากต้นโพแล้วก็มีองค์พระตรงนี้ด้วยแต่ว่า ไม่รู้ว่าส่องเข้าไปในกล้องแล้วจะเห็นหรือเปล่านะแต่ผมมาเห็นนะครับเดี๋ยวลองส่องให้ดูก่อนแล้วกันนะครับไปดูครับ
บอกว่าเห็น เลขบริเวณหูพระเหรอ
เนี่ยอยู่ที่เนี่ย
8เหรอ83
เห็นเลข3เลข2อะไรเนี่ย
ห้า
เนี่ยเห็นตรงนี้เป็นเลข9วนๆเนี่ยเลข9เฮ้ยมีน้ำมันอะ เป็นน้ำมันอะไรไม่รู้
อะไรชี้
เอากล้าถูกสินี่ไง
บอกแล้วไงถ้าส่องจริงๆก็มองไม่เห็นนะพี่เอ็ดมองไม่เห็น มองไม่เห็น เห็นได้ตรงนี้เป็นเลข9ใช่ป่ะตอนแรกมองมาเห็นเลข3ตัวนี้เลข2 3 2พี่เห็นตรงนี้เหรอเลข8
ตรงเลข3เห็นเป็นเลข8
ตรงนี้เห็นตรงนี้เป็นเลข3เลข2
ก็เดี๋ยวไปตัดอาจจะเห็นเป็นเลขก็ได้เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม3 2 9เนี่ยชัดเลยป่ะ เนี่ยเลข3นี่เลข2อันนี้เลข9เฮ้ยแต่บนนั้นเป็นเลข6ด้วยนะ มันหลายตัวท่านผู้ชมไม่ชัดเจนนะ ส่องที่แผ่นทองไหมล่ะพีเอส นี่9 9 2
สองชัด
นี่เลข9ไง
อ๋อ 9 กับ
9 2ได้เห็น2ตัวเอง9กับ2ตัวอื่นไม่เป็นเลขอะ
2 หนึ่งป่ะ
ไม่รู้ว่าเนี่ย
หลังสองอ่ะเออ
เหรอ มันแต่ว่าเราจะประมาณมองเหมือนกับเลขที่มันเป็นแบบผิดปกติอะ
อ๋อ
ใช่ไหม เป็นเลข9มันผิดปกติแน่นอนแล้วมันไม่น่าจะเป็นเลข9เลข2แบบนี้ไงการแปะออกมา
อ่าใช่ การแปะทองไม่น่าจะเป็นแบบนี้เออ
ใช่ คือตัวอื่นมันก็เหมือนกับแปะลงไปเป็นแผ่นทองธรรมดาทั่วไปแต่ถ้าเนี้ยมันผิดปกติมันเป็นเลข9มันเป็นเลข 2
9 2 โอเคอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เราไปดูที่
ก็ให้ 2ตัวก็ได้
สองตัว92นั่นแหละ
เนาะ9กับ2ท่านผู้ชมนะ แต่ถ้าตรงเนี้ยถ้าใครเห็นเลขอะไรที่แตกต่างเนาะก็สามารถที่จะ คอมเมนต์บอกเราได้นะนี่ก็อยู่บน ใบพระพักตร์ของพระนะครับ สวยจังเลยอะ
พระประธานในวิหารแห่งนี้เนาะ
โอ้สวยสวยมากเลยท่านผู้ชม
เป็นวิหารที่เป็นวิหารเป็นถ้ำหลวงพ่อคงที่สร้างอยู่เนาะ
ชอบ อันนี้ทำไมลักษณะเหมือนไอ้ไข่เลยล่ะพระเหรอ ทำไมทำผมเหมือนไอ้ไข่เลยอะ เนี่ยองค์เนี้ย องค์นี้ยังเหมือนว่าพระพุทธเจ้านะ ตอนที่อันนั้นอะ อะไรก็อะไรนะ
ดูที่ต้นไม้สิ
ดูต้นไม้อะไป ดูต้นแห้งนู้นดีป่ะข้างหลังดีป่ะนี่ตรงหลังพระฤาษีนี่ป่ะ ต้นนี้ดีไหมเพชร ตรงนี้จะเป็นพระฤาษีนะครับเป็นฤาษีเนาะ แต่เราจะขอโชคจากต้นไม้ต้นนี้นะพีเอสต้นนี้ดีกว่าไหม หรือยังไง มองก่อนซิว่ามีเลขไหม
ก็เป็นต้นไม้ที่เกาะไอ้เกาะ
กั บถ้ำแห่งนี้แหละ
ถ้ำอย่างนี้แหละ
เออ
แต่ว่าแห้งไปแล้ว
ใช่ แต่เขาก็น่าจะแบบมีการบูรณะอะเนาะเขาเลยตัดออกแต่เขาก็ไม่รื้อออกไงเพราะถ้ารื้ออาจจะพังหมดเลยเนี่ย
ใช่ เพราะว่ารากนี่เกาะกับวิหาร
เขาก็เลยปล่อยไว้แบบนี้ ใช่ใช่
เชื่อมไปหมดแล้วนี่นะครับ
ไม่เห็นเลขนะตรงนี้
เหมือนเอารากของต้นไม้เนี่ยเกาะ
เป็นที่
เป็นยึดไปเลย
ยึดปูนไว้
ยึดปูนเก่าไว้นะ
ตรงนี้ไม่เห็นเลขนะพีเอสไปทางในดีกว่า
ไปที่ไหนเรื่องอ่ะต้นใหญ่
ไปตรงในดีกว่าไป เราจะพยายามส่องช้าๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับ
ถ้าใครเห็นสต็อปตัวเองนะ เราคงไม่กลับมา หนึ่งว่าสองครั้ง
อันนี้จะเป็น รากไม้รากโพรากไทร รากไกลแล้วก็เอสอันหนึ่ง ต้นกลาง
เรารอดแล้วแหละเรารอดแล้วก็ เป็นมงคลชีวิตแล้ว
พีเอสตรงนี้เหมือนเลข มีเลขตรงนี้
คอน
นี่นี่นี่
ตรงไหนดำดำอ่ะ
นี่เออเป็นรอย
รอยบาปเนี่ยนะ
เหมือนเจ็ด นี่นี่มุมนี้มุมนี้ เหมือนเลขเจ็ดอะไรสักอย่าง
ต้นนั้นเหรอ
ตัวเนี้ยแนวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
นี่ห้าใช่ไหมท้าย
อ่ะพีเอสเข้าไปชี้ข้างในเป็นไงบ้าง
อันนี้สี่ใช่ไหม
สี่ใช่ห้าสี่
เออห้าสี่เออ
เฮ้ยสองวะนะสองห้าตัวใหญ่ๆอ่ะ
มีสองด้วย
ใช่ไหม
สองกับห้าตัวใหญ่
ข้างห้า
เนี่ยเหรอ
ข้างหน้าไป
ขยับมาอีกหน่อยขยับมาข้างล่าง
นี่
ขวาขวา
นี่
ขวามาข้างล่าง
นี่ นี่ นี่เหรอ
นี่นี่นี่ริมนี้
เนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละ
นี่แหละสอง
ขยับ
ห้าสี่อ่ะใกล้แล้วสองสามตัว
อ่าใช่
เหรอ
ใช่ถ้าตาเปล่าอ่ะไม่ที่เข้ามาก็จะที่ห้ากับสี่ตัวนี้
อ้าวงั้นจุดนั้นผมเห็นแค่2 2 5เองนะ
สองห้าอันนี้ก็สี่สามจุดเออ
ข้างล่าง ข้างล่างเป็นสี่
อยู่ข้างนี่เป็นสองสองกับสี่คู่กันใช่ปะ
ห้ากับสี่คู่กัน
ห้าสี่
สองนะ
เอาไปเลย
เนี่ยอุ้ยนี่เลขห้าตัวเล็กเนี่ย
ทำไมเอามา นี่ไงห้ากับสี่
เออตัวใหญ่ๆสองอีก ข้างๆ
อันนี้คือสองใช่ไหม
ใช่ถึงสอง
อ่ะสองห้าแล้วก็สี่ครบนะครบแล้ว
สี่ชัด
เอางี้ผมเห็นตรงนั้นเป็นเลขสองเลขสี่คู่กันแล้วเลขห้าอยู่ข้างบน
โอเคนะเลขเดียวกัน
นะ ผมเห็นตรงนั้นเออแต่ไทยอ่ะมันบอกว่าอีกตัวหนึ่งนะ
แต่เลขเดียวกันคือเลขสองเลขห้าเลขสี่เหมือนกันโอเค
ใช่แต่ ตรงนี้จะเป็นเนี่ยผมเนาะจะเป็นเลขสองเลขสี่เลขห้านะครับโอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีตรงนั้นอีกอะตรงฝั่งต้นโพมีต้นโพอยู่จะเข้าไปดูว่ามีเลขอยู่
ได้ เราลอดถ้ำกลับไปนะครับเพื่อไปดูต้นโพครับ
เออ ไปดูต้นโพเมื่อกี้นะครับหน้าองค์พระนี่พระพักนี่ผมเห็นเป็น92นะครับ92เนาะสาธุสาธุ
เราจะลอดต้นโพใช่ไหม
ไปเดี๋ยวจะลอดกลับไปด้านโน้นนะครับผมเห็นมีเลขอยู่ที่ต้นโพอยู่ด้วยครับเดี๋ยวไปดูกันฝั่งโน้นนะครับ
เรากลับมาแล้วนะครับ นี่เราไปวันนี้เราก็ได้ไปมาที่ วิหารปกโพแล้ว
ด้านบนจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม
อยู่ที่เจดีย์เก่าใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดินไปอ้อมไปฝั่งนู้นหน่อย อีกฝั่งนึงอ่ะ ใช่ใช่
ล้างเท้าหน่อย
ล้างได้ล้าง
มานี่ตัว นั่งเห็นเลขที่คด มีคดด้วยคดใหญ่มาก
เหรอ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์โบราณแต่ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นของใครเนาะเนี่ย เจดีย์โบราณ ที่ตรงนี้เป็นเลขไหมนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม อยู่ในนั้นนะเป็นเลขอยู่ เข้าไปได้เหยียบได้ไหมเนี่ย
พี่น่ารอดได้มากเลย อ่ะพี่โม
มีหุ่นด้วย
พี่โมเห็นเลขตรงไหนครับ
เดี๋ยวสิ นี่มันเลขเลยเอสดูดิ นี่เอสตรงนี้มันเลขนี่ เหมือน90เลย เหมือน902
นี่ป่าที่ใครเจอ
ทำไมอุ้ย
มืดระวัง
โอ้ทำร้ายร่างกายเรา ต้นอะไรเนี่ย
ทำไมโผล่แบบนี้
ทิ่มหลังเลย
คือโผล่ออกมาจากต้นไม้เลยนะครับ
เออ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่ประสานกันเลยดูนี่
ดูดิ ดู
เออแข็งเป๊กเลยอ่ะนี่ดิ
แข่งโป๊กเลย
นี่
อันนี้เรานึกว่าสิ่งปลูกสร้างนะไม่ใช่นะ
อาจจะเป็นสิ่งปลูกสร้างก่อนเหรอ
ดูดิ
พังมาจากแต่ก่อนเหรอ
เออ
ใช่ไหม
นี่ไงนี่เมื่อกี้ไทยบอกว่าเห็นเลขนี่ 3 ตัว
เลขอะไรไทย504
เออ
มัน504 507
ใช่เหมือน504เลขไทยนะ104ป่ะ
ไม่เมื่อกี้มองเห็นทางบนเงาดำๆ
เออใช่เป็น 50 5 5 5อาราบิก0แต่ว่า4มันกลายเป็น4ไทยเฉยเลย
เดี๋ยวต้องใช้เทคนิคเดียวกับลุงบอกว่าให้เอาถอยออกไปห่างๆหน่อย
เอาห่างๆใช่ใช่ใช่
ถึงจะเห็น
ถ้าเข้าใกล้ต้องโรยแป้งถ้าห่างๆก็จะ
ในนั้นมีอะไรอยู่ในนั้นนะ ข้างในเจดีย์ตรงนั้นมีอะไรอยู่ข้างในไม่รู้ เห็นไหม ลองส่องเข้าไปดิ เป็นอะไรอยู่ในนั้นนะ
เป็นทองทองอะนะ
เออ พระเหรอ
ไม่แน่ใจอะเหมือนปิดทองเหมือนอะไรปิดทองอยู่
พระเปล่า เอ็ดดูดิส่องเข้าไปดิ เป็นอะไรหุ้มทองอยู่
ไม่เป็นเหมือนทองติดกับแผ่น
ส่องเข้าไปดิยื่นเข้าไปใกล้ๆหน่อย อยากรู้ว่าคืออะไร มันพระพุทธรูปเหรอไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะ
เออ
ต้องเปิดไฟป่ะต้องเอาเปิดไฟก่อนป่ะ
มองไม่เห็นอย่างนั้นนะต้องเปิดไฟเข้าไปนะ
ต้องเปิดไฟก่อน
เออ ในเนี้ยน่าจะเป็นสถูปอันเดียวกับอันนี้ปะเนี่ยในเนี้ย ต้นโพโอบอยู่อะเอส ใช่ไหม คุยเอสนี่อะไรอะเอส เอสนี่อะไร นี่ เขาเขียนเป็นรูปอะไรไว้นี่ เข้าไปไม่ได้หรอกเอสแบบเนี้ย
มันจะรอดต้นโพนะครับผม
ไม่ได้รอดนะ
ก็ใหญ่อะรอดปุ๊บก็ออกฝั่งนู้นแล้วไม่ใช่เหรอไม่ออก
ข้างในมีเลขด้วย เออ เนี่ย
เรียกว่า
578 8857หรืออะไรเนี่ย
ชัดไหมนะ
วันนี้ตาไม่ค่อย มองไม่ค่อยเห็นเลขเลยว่ะเป็นไรวะ
อันนี้อยู่ใต้ต้นโพนะเป็นช่องลอดเนาะ
ไม่รู้ว่า มีใครได้เห็นเลขอะไรบ้างนะท่านผู้ชมเราก็พยายามส่องเลขให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะก็พามาดูนะครับมาส่องที่นี่นะครับ ก็อาจจะทุกคนอาจจะได้รับโชคก็เป็นได้นะวิหารหลวงพ่อคงนะครับ แต่เรา ก็เห็นเลขอยู่ประมาณที่เราได้ส่องให้ดูเนาะ ตอนนี้ก็คิดว่าเน้นอยู่ที่992ซะมากกว่านะเลขคิดว่าจะน่าจะเป็นเลขนั้น
สองของวัดบางกระพร้อมเนาะ
สรุปเลขให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมไปครับ ท่านผู้ชมบนนี้นะเป็นสถูปเก่านะท่านผู้ชมผมคิดว่าน่าจะมีเลขอยู่ด้วยนะ
สาวส่วนพวกเราทั้งสามช่องช่องมาคนใหม่ช่องมาดูออกและช่อง
ตรงนี้นะครับนี่ ผมเห็นอยู่ตรงนี้เนาะ
วันนี้จะมีน้องทิพย์ขอบคุณน้องทิพย์กับน้องไอนะครับที่มา
เป็น 890นะครับ
ช่วยกันสองเลขวันนี้ก็ขอให้รับโชคเนาะ
คิดว่าจะเป็นเลขนั้นนะ มีรอยอะไร
นี่รอยพระพุทธฉายนี่ของเป็นรอย สี่ของพระนี่
สี่องค์สี่รูป
สี่รูปอยู่ที่นี่นี่
อ๋อ
ใช่ใช่ นี่นะครับ ที่หลังข้าวเนาะมียอดเนาะแล้วก็รอยอีกสามรูปเนี่ยรอยอีกสามองค์
ลองดูเลขไหมล่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเลขตรงนี้กันที่รอยนะ รอยพระพุทธฉายทั้งสี่ทั้งสี่นะ
เกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันป้าว่าเกิดขึ้นนานแล้ว ชัดมาก
เกิดขึ้นเองเหรอ
เกิดเข้ามาเกิดขึ้นเอง ที่โบสถ์เก่าแห่งนี้มันเยอะลืมเลยเนี่ย อันแรกนี่เหมือนพระพุทธเจ้าเนาะแล้วก็
นี่เหรอ
สามอีกสาม นี่อันนี้อันนี้มีเสียงเนี่ย มีเหมือนยอดพระเกศาอยู่ แล้วอีกสามอันนี้
น่าจะมีเลขสักเลขเนาะ
ลอง
ฝากท่านผู้ชมทุกท่านไม่มีเลยอ่ะ อยากเห็นเลขจังเลย มีไหม
เป็นผนังที่มีรอยเกิดรอยขึ้นนะครับ สรุปว่าเดี๋ยวจะสรุปให้ดู
วันนี้ผมกับไทยแล้วก็บ่าวเอคนใหม่แล้วก็น้องกิฟนะครับ ก็มาอยู่ที่วัดกระพร้อมนะครับ ก็ตรงนี้จะด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นวิหารนะครับ วิหารหลวงพ่อคงนะครับ ก็เรามาขอโชคที่นี่กันนะครับก็เลขที่ผมเห็นกันด้านในท่านผู้ชมเนาะผมจะเห็นอยู่ที่พระพักตร์ขององค์พระนะเป็นเลข 92 นะครับ 9 กับ2เนาะแล้วก็ส่วนด้านหลังที่เป็น ต้นโพนะที่เห็นเป็น5 2 4 5นะครับ3ตัวใช่ไหมไทย
ใช่
เนาะ
245
ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่แห่งนี้เนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านจะได้เปิดประสบการณ์ไปกับพวกเราได้เห็นจุดใหม่ๆที่เราพาท่านผู้ชมท่านมาขอโชคที่นี่ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคกับพวกเราด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยผมสองคนตรงนี้นะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย